โอเค เล่น Wiro ภายใน 5 นาที เริ่มเกมมาแล้วก็เดินมาที่เลน เลนอะไรวะ เลน carry เออ นั่นแหละ <laughs> หลงเลนซะแล้ว เออ แล้วก็เดินไปแล้วครับ แล้วก็พยายามเคลียร์ creep กับ carry ให้ได้ให้มากที่สุดนะครับ ถ้า fight ได้ก็ fight แม่งไปเลยครับ จังหวะนี้เรา fight แม่งเลยนะครับคนดู fight fight เข้าไป fight เข้าไป จังหวะนี้เราก็แห้งนะครับคนดู เราก็กลายร่างมาอีกหนึ่งรอบนะครับ เพราะว่าเราเป็น Wiro นะครับ แล้วก็ใส่แม่งเลยครับ ใส่โอ้โหแล้วเกือบตายนะคนดู เราต้องถอยก่อนวับกลับบ้านไปหนึ่งที แล้วก็รอรีเลือดนะครับผม แล้วก็รีเลือดเสร็จแล้ว แล้วเราก็ยืนเอ๋ออยู่ประมาณแป๊บนึงแล้วก็เดินมานะครับผม เดินมาที่เลน เดินติดกำแพงไปหนึ่งที มาที่ carry เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็เดินไปเรื่อยๆเลยนะ โอเค พยายามเดินโซนให้เพื่อนนะ แต่กูไม่โซนเหี้ยอะไรเลย กูเล่นแทงจริงไหมไอ้สัตว์ นี่ไงพยายามโซน โซนแล้วไง เป็นไง โซนจน carry ตายไอ้สัตว์ แล้วกูก็ตายตามไปตามสภาพ เรียบร้อย very good ใครเล่นได้อย่างกูมั่งอะสุดยอดจัดๆโอเค เกิดมาใหม่เราก็เดินมาที่เลน carry เหมือนเดิม กูไม่ทำเหี้ยอะไรสักอย่างนะครับ เปิดปัดหน้าจอเล่นไปหนึ่งที อะไรของกูวะเนี่ย สภาพไม่น่าดูไม่น่าชมเลย จังหวะนี้เดินไปที่เลนกลางกับ carry กับ mage นะครับคุณดู แล้วก็มาเคลียร์ creep เลนกลาง แล้วเคลียร์ creep เสร็จแล้ว เราก็เดินมาที่เลนล่างนะครับคุณดู เจอคิวเดอร์นะครับ โอ้โห นึกว่าจะใส่แต่มันไม่เอาใจมันไม่มีนะครับคุณดู จังหวะนี้เคลียร์นกไปหนึ่งทีนะครับผม เราก็เดินโซนโซนให้เพื่อนแล้ว เอาเจอแรดเราก็ใส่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 ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะครับ เราก็โดนกลาง ulti เล่นไปหนึ่งทีปั๊บ แล้วก็โดนลุมตายหาคาที่ คุณรู้จักทรงพระรัตนตรัยและเรียบร้อย <laughs> สภาพแห้งไปอีกหนึ่งทีแล้วก็รอเกิด โอ้ สภาพ แล้วก็เดินมาที่เลน carry อีกหนึ่งรอบนะครับ รอบที่เท่าไหร่แล้ววะ รอบที่2แล้วมั้งเนี่ย 3-4 แล้วมั้ง ถ้ากูจำได้นะ แล้วก็เราห้าวด้วยความห้าว พระไตรปิฎกครับผม จังหวะนี้ใส่แม่งเลย มับมับมับ ดันไปหนึ่งทีแล้วก็โดนล็อก แล้วก็โดน เกือบตาย โทษทีมีพระรอด พระรอดคุ้มครอง แล้วก็เดินมาที่เลนล่างอีกหนึ่งทีนะครับผม เราจะรอดทีนึงหรือเปล่าไม่รู้ เราไม่สนใจครับ เราจะไปช่วย carry แต่ carry กูห้าวเปรี้ยวไม่ยอมกลับบ้านไม่ยอมรีเลือด แต่มึงก็โดนยิง skill หนึ่งคิวเดอร์สอยตายหรอกไอเวน skill 2นี่หว่าเหี้ยพูดผิด <laughs> ฟาร์ม creep ไป จังหวะนี้แทงฟาร์ม creep โอ้โห มากัน5ตัว4ตัวอย่างนี้เรียบร้อยสิกูนอนกองอีกหนึ่งรอบ สภาพรอเกิดใหม่ไปนะไอ้หนู สภาพ โอ้โห สภาพ ป้อมกูแหกแหลกลานไปหมดนะครับคนดู ดูดิ ป้อมกูแหกแหลกลานไปหมด จังหวะนี้เจอ carry โอ้โห carry วิ่งหนีเราไปแล้วเคลียร์ creep แป๊บนึงแล้วเลนกลางเราก็โดนนะครับผมคนดู ไฟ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  แม่งจะ fight กันอย่างเดียวไม่ดูเหี้ยอะไรกันเลยแม่งทีมกูนี่สะทุนหมาจิเป่งเลยจังหวะนี้ carry กูห้าวเบี้ยวไปวัดกับกิลเดอร์เดี๋ยวมึงก็โดนล็อกตายห่าแล้วก็ฟาร์ม creep กูเดินจนกูงงแล้วเริ่มงงแล้วว่ากูเป็น offlane หรือว่าเป็นแทงกันแน่ <laughs> เริ่มงงแล้วกูเป็น offlane หรือแทงกันแน่ กูเดินเคลียร์เลนอยู่คนเดียวเนี่ยกูงงแล้วเนี่ย จังหวะนี้ carry กูห้าวอีกแล้วเรียบร้อยโดนแรดคิวไป ป่ากูแม่งฟาร์มอย่างเดียว เอาเรียบร้อยโดนลิงสวนไปแล้วกูก็จะตายตามอีกหนึ่งรอบเรียบร้อย เรียบร้อย กระสุนปริศนา เออ ไม่ตายสักตัวแล้วก็ระบบก็ตรวจสอบกูว่าคุณจะใช้คำไม่เหมาะสม What the fuck กูพิมพ์ผิดตรงไหนรู้ได้เลนล่างเราก็แตกเราก็ฟาร์มไป ฟาร์ม creep กูสงสัยแล้วกูเป็น offlane แน่เลยตอนนี้กูไม่ได้เป็นแท้งหรอก กูเป็น offlane ไอ้เคลียร์เลนอย่างเดียวเลยกูเนี่ย จังหวะนี้ด้วยความห้าวเปรี้ยวอุ้ยเกือบตาย ไม่ใช่มันนะกู แล้วก็เพื่อนกูไปนอนคุยกับรากมะม่วงแล้วสี่ตัว เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้เรียบร้อย เราเป็น offlane เราก็ต้องเคลียร์ creep <laughs> offlane วะ <laughs> offlane วะ เคลียร์ creep ไป โอ้โหกูนี่เล่นเป็น offlane ชัดๆเลยเนี่ย Wiro offlane Wiro offlane ใส่แม่งเลย เออ ใส่แม่ง ใส่แม่งเลย เรียบร้อย แห้งครับ แห้ง แห้งเลย เอาป่ากูยังไงครับ จังหวะนี้ป่ากูไฟกับลิงแล้วก็โดนลุมตาย <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย ป่ากูโดนลุมตาย อะไรครับเนี่ย เอายังไงครับ จังหวะนี้เลนบนสามตัวยังไงครับ โอ้โหโซน dark แล้วเอลสุกระสุนปริศนา มับโอ้โหลาด dark ได้ครับ โอ้โหยังไงครับ โคตรสวยเลยครับ เอลสุช็อตนี้ เอาแล้วเลนกลางไอรีกู shutdown ลิงไปได้หนึ่งตัว แล้วจังหวะนี้ยังไง ตายไปสองทีมนู้นตายไปสองทีมนู้นตายไปสองแล้วก็ปล่อย dark ตรงนี้เคลียร์ป้อม ไล่ป้อม เปิด ulti ไล่ อือหือเรียบร้อยเลยกู กูแห้งไหมอุ้ยไม่แห้งเว้ยไม่แห้ง แต่ก็เกือบแห้ง ขอกลับบ้านก่อนแล้วกันโทษทีพอดีพี่คำนวณมาแล้ว แล้วลิงก็ไล่ตบกาลีจนตายห่าเลย แล้วก็เป็นหน้าที่ของ offlane นะครับในการมาเคลียร์เลนนะครับ เราก็เคลียร์เลนให้สุดๆไปเลยนะครับคนดู และลิงมันอยู่เลนบนนะครับผม เราต้องไปเคลียร์เลนบนสักหน่อยแล้วกันนะครับ อือเลนบนเฉยโอ้ โอ้กูนี่ offlane ดีๆนี่เอง แล้วเลนกลางนั่น โอ้โห แทงกับไอ offlane กับป่ากูไปตีป้อมจบแล้ว ไอ้เหี้ยแล้วพี่เกมชนะ What the fuck มันเป็นไปได้ยังไง The free มันเป็นไปได้อย่างไรนี่ เย่แล้วก็ได้ที่5 offlane